นอหนู
ไม่ กับไผ่
ขวไข่
กับ
บอไป
ไม้ กับถม
ปอ
ความ ไป
ปอปลา
ปลาอะไรคะ
ฟ้าชม
ผอ
กำลัง
ปอ
เจ็บเจ็บ
ฝอ
หัวจี
ฝา
ขวา
ทน ทานพอพาน
ไม่ไม่ต้องไปพูดพ่อจ๋าลูกมามาท่องกอไก่ให้เสร็จก่อนค่ะ
เจ็บ
พอพาน
เจ็บ ดาว กัง
ฟอฟัน
เจ็บดาวกัง อาจารย์
พอ
เจ้าเป่า
กลาง
มาไป
มอ
อาลูกตาอาจารย์
ยอ
ยายาย
รอยะ ยอยะอะไรคะ
ย
เยี่ยวใหญ่
ใหญ่ใหญ่
รอ
ดียายาย
เรือ
ยไปไปไป
รอ
ดีใจยา
อ่าวอ
เวียนยาว
สอ
เวียนยาวยาว
พอฤาษี
ยาว
สอ
เน็บนะ
อะไรคะสอ
ต่อเสืออะไรคะ
ใจ ตังง
อืม
หอ
เดี๋ยวป้ายิ้ม
อ่าหีบใส่ผ้าพิง
ไม่ใส่ตาภาพพิง
รอจุ
ดู ดูดา
จอจุ
ดูดา
ผ้า
ยิ้มลงกว่า
อ ฮอน หออะไรคะ ฮอนกตาโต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 
ฮานาฮูตาโตทำยังไงคะพิมพ์หันหน้ามาหาแม่หน่อยค่ะ
ไหนตาโตทำไมคะ <coughs> ฉันแล้ว
พิงหันหน้ามายิ้มใส่กล้องหน่อยค่ะเร็ว แล้วก็บ๊ายบายด้วยค่ะ น้องพิงเก่งน้องพิงอัดจูบด้วยค่ะ โอ้โหน้องพิงเก่งมากเลยนะคะ
อ่ะจับยีราฟไหนยีราฟอยู่ไหนคะจับยีราฟเลยจับคู่หายีราฟอยู่ไหนคะ
เอาไปยีราฟยีราฟ
เด็กดู